มาค่ะคอลเลกชันนะคะ Kobby นะคะ ตัวนี้ขายดีมากลูกค้าชอบมาก ตัวนี้เป็นงานออกแบบดีไซน์อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าชอบตรงที่ว่า ตัวนี้มีช่องหลังนะคะ สามารถเสียบมือถือได้นั่นเอง คุยโทรศัพท์กับลูกค้าเสร็จนะคะ ก็นี่เลยสามารถเสียบด้านหลังได้เลยแบบนี้เลยค่ะนี่ใช้งานได้เยอะช่องจริงๆนะคะ แล้วบอกเลยว่าภายในเนี่ยตัวนี้นะคะคอลเลกชันนี้แบ่งให้เป็น 3 ช่องนี่ใส่ของได้เยอะจริงนี่แล้วมาพร้อมสายยาว cross body ได้นี่เห็นไหมมีช่องซิปให้นะ ช่องซิปกลางอีกช่องซิปในอีกนี่ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีช่องเสียบมือถือให้อีก 2 ช่องแบบนี้นะ น่ารักมาก ใช้งานง่ายๆเลยเนี่ยใส่มือแบบใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบ separate แยกช่องได้เลย แล้วภายในตัวนี้ซับหนังแกะใช้หนังตัวเดียวกับด้านนอกอีกบอกเลยว่าสวยแล้วยังไม่พองานคุณภาพล้วนๆเลย นี่กระเป๋าสตางค์ก็เซลล์นะ เปิดปิดบิดล็อกแบบนี้ได้เลยนี่3พับสวยมากแล้วบอกเลยว่างานคุณภาพอีกเช่นกันอย่างที่บอกเลยว่าเราใช้หนังแท้นะคะ ด้านนอกด้านในเหมือนกันหมดเลยใช้หนังตัวเดียวกันเลยฉะนั้นบอกเลยว่าลูกค้ามาสามารถเปรียบเทียบได้เลยด้านนอกด้านในหนังตัวเดียวกันนี่เปิดปิดบิดล็อกแบบนี้ได้เลยใส่บัตรใส่แบงค์ใส่อะไรอย่างเงี้ยหูได้เต็มที่กับชีวิตมากรุ่นนี้ถือเป็นคลัชก็ได้นะคะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแกะที่แบบใช้งานได้ประโยชน์ได้จริงนะตัวนี้จัดโปรนะเหลือเพียง 1,590 บาทเท่านั้นนะคะได้หนังแกะแท้เลยแล้วส่งให้ฟรีพร้อมกล่องแบรนด์โพนี่ของ Lovera ให้ด้วยนี่เป็นคอลเลกชันใหม่เลยกล่องสวยมากนี่แบบนี้เลยน่ารักมากนี่เอาไปใช้เป็นเซตคู่กันได้นี่ถ้าเป็นเซตก็น่าจะเป็นสีนูดนี่แบบนี้เลยเป็นเซตคู่กันแบบนี้ นี่น่ารักมากอ่ะตัวนี้นะคะมาต่อที่ Kobby ตัวนี้นะคะคอลเลกชันนี้นะลูกค้าชอบมากตรงที่ว่านี่ถือไปงานก็ได้นี่บางทีแบบวางบนโต๊ะเนาะนี่อยากจะแบบถ้าเกิดว่าไม่มีหูกระเป๋าเนาะเราก็ต้องจับที่ตัวกระเป๋าหรือจับที่สายใช่ไหมถ้าเรามีแบบมีหูก็ใช้งานง่ายหน่อยอะจะถือคล้องแขนอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเนาะง่ายๆเลยตัวนี้นะคะตัดขึ้นมาทั้งหมด4สีพร้อมส่งเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสีคาราเมลแบบที่แอนสะพาย cross body อยู่อันนี้ลูกค้าแบบเบื่อสีดำแล้วอยากจะใช้สีอื่นๆได้ matching กับเสื้อผ้าง่ายไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบยีนก็ได้ชุดอย่างงี้ก็ได้น่ารักน่ารักอย่างชุดนี้นะถ้าสะพายสีน้ำเงินก็จะ matching กันหน่อยเนาะ อ่ะ ตัดมา4สีพร้อมส่งนะคะก็จะเป็นสีคาราเมลแบบนี้นะคะสีน้ำเงินนี่น้ำเงินแบบ navy blue เนาะอ่ะสีดำนะคะคลาสสิกอันนี้แถมตัวห้อยให้ด้วยนะนี่ได้เป็นครบเซตแบบนี้เลยเนี่ยได้แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้หรือว่าจะเป็นสี nude nude นี่ได้หมดเลยนะกับทุกชุดกับทุกลุคเลยนี่ได้หมดเลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่คอลเลกชันนี้นะคะ Kobby นะมาพร้อมโค้ดลดเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ จัดโปรลดเยอะได้หนังแกะนิวซีแลนด์นิ่มแล้วก็เบาจริงๆนะคะ นี่ใช้กันแบบบอกเลยว่า everyday bag ไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะลุคบอกคุณหนูมาก สวยเก๋แบบนี้แบบนี้เลย นี่เราใช้งานง่ายจริงนี่แบบบางทีคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเนาะก็เสียบด้านหลังได้เลยแบบนี้เลยแม่เหล็กดูดดีมาก ลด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  <laughs> ลดเหลือเพียง 2,755 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยรีบเลยก่อนของหมดนะ เพราะตัวนี้ลดจาก 5,900 เหลือเพียง 2,755 บาทเท่านั้น สนใจนะคะ นี่เลยแคปหน้าจอทักแชทได้หรือว่าจะกดสั่งนะคะ ในใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งของทุกวันนะ หรือว่าส่งแมสถึงมือภายใน 1 ชั่วโมงก็ได้เช่นกันค่ะ นี่เลยคอลเลคชัน Kobby น่ารักน่ารักแบบนี้เลยใครอยากได้รีบกดเลยค่ะ